ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
กันเล่นไม่ถูกเลยแป๊บนึงเอาไหม จิตใจตรงกันผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกินรักพลันสดใส มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอย หากเธอคอย ฉันพลอยอิ่มใจ ลองต่อดีไหมเนี่ยอ้าวหกนาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโสภีงามแท้ ไม่แพ้เทวี จันทร์สีผ่องแผ้น เธอคงมองเห็นฉันเป็นยอดชาย ตึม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 แมวเฮ้ยเพื่อนผมบอกเขินมากเลยวันนี้
Ooh, your voice is very good.
ขอบคุณครับผม same you อืมนี่กามินอืมเราจะเล่นอันนี้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูมาดูเนี่ยนะครับ ว่าเขาจะเข้าใจไหมแต่ผมว่าเขาเขาน่าจะเข้าใจนะกามินโคตรเขินเลยแป๊บนึงนะอืมอืมนาลังชุมชูจ้า
Cherry dance, go! Oh my god.
สู้ไม่ไหวนะครับ ยอมแพ้นะ ครับ
Charlie, you headache. Are, are you okay? You headache?
อะไรนะ No
Headache?
อืมโอเค now I I see กามินโอเคเลย
No? Oh my god.
เออ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แล้วกามินดีหายยังดียังดีไหม now โอเคไหม
Now, okay. Ah, okay, okay, okay. My, my, ah, ah, เข้าใจเข้าใจ
You take medicine อ่า you กินกินยาแล้ว take medicine
อ่าอ่า nothing. อ่ายังยังยัง
ยัง I have อ่าฉันมีใช้ไม่เล่นมุกเลยอะ <laughs> คุยกันเนี่ยโอเค เดี๋ยว
Uh, Charlie, he is uh, uh, yesterday, today headache.
อืมอืม
Mm, medicine. Ah, you medicine eat?
No ฉันแค่ see กามินปุ๊บ I'm okay I'm okay เข้าใจไหม
Oh my god.
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้อง เราไม่ต้อง take medicine เลย อืมกามินน่ารักจัง เออ bye โอ้อืมพรุ่งนี้เข้าใจพรุ่งนี้ไหม
อืมไม่เข้าใจ
tomorrow อะ tomorrow
Tomorrow.
จำ bye ต้องต้องบอกว่า เพื่อนๆ พรุ่งนี้ใช่ไหมเข้ามาใช่ไหม You come Thai Thailand
Yeah.
อืมน่ารักจังเลย เนอินอ๋อวันเสาร์เฮ้ยวันนี้วันอะไรวะผมเบอร์วันคืนไปหมดแล้ว อ๋อ วันเสาร์วันเสาร์ day อยากเห็นอะไรแบบอืม กามินวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะน่ารักมากเลย
No, no, me too, me too. Ah, I, I, uh, Charlie see, uh, today Charlie, uh, every day, every time, uh, ขอบคุณค่ะ uh, not bad, I see, uh, uh, live, with live, uh, not bad, not bad เกียรติอย่างยิ่ง
อืมนับเป็นเกียรติโอ้ยเหมือนกัน same นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งได้ไลฟ์กับกามินนะอืมน่ารักมากๆเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืมเดี๋ยว now you go ไป go พี เค
Yes, maybe, yeah.
อืมเป็นห่วงด้วยตึ๊ดตึ๊ดไม่ทับไม่ทับเขินหนักโอ้ยวันนี้วันนี้เขินจริงนะเนี่ยกามินอืม people เนี่ย one two three เงี้ยปุ๊บ
Ha, ah, ah, three, two, one.
อืม ให้ผมผมไม่เขินนะครับตรงเนี้ย
แม่ครับ
อืม
ขอเวลานอกหน่อยตะกร้าออกให้หน่อย
ได้ ตะกร้าออกอืมอ่ามันมีตะกร้าเนี่ย
Charlie, you, you, uh, time, uh, last time now?
ย่าวันนี้ขอบคุณกามินมากเดี๋ยวมา
You, you're free?
again please
Free, free?
free
ตอนนี้ตอนนี้ free, free time?
อ๋อตอนนี้ go
ยาวๆได้เลย
อ้าว
ไม่ต้อง
ไม่มี now แบบไม่มีงานแล้วตอนนี้ผู้จัดการบอกว่าไม่มีงานแล้วโอเค no no I'm free talk with you morning เลยอ่ะเออ
Free?
<laughs> I'm joke I'm funny funny funny
Oh, oh, free.
อืม
Ah, okay. I want you and me to be two.
ไปไหน พี เคเหรอหรืออะไรไปอะไรนะ
Uh, with.
อืม we
Yeah, yeah. My, my, uh, Garmin F C, Charlie F C want you and
กามิน ทำไมไม่มีเสียงเลยกามินอืมเขาบอกเอาตะกร้าออกผมเอาออกไปแล้วใช่ไหม go พี เค
You, you, you okay?
โอเค
Okay, okay, let's go, let's go.
อืม
Ah, okay, invite. Wait, wait, wait. Okay, ka, okay, ka.
โกอะไรก็ได้ยกเว้นอย่าไปเจอไอ้จินนะโอ้ยกามิน
Oh, maybe very strong. Uh,
<laughs> อยู่หรือว่าเรา พี เคกันดีตายตายแน่ๆเลยช่วยก่อนเนี่ยแป๊บหนึ่งอืม
hi, Alex.
ไอ้
You P K, okay?
This one your boyfriend?
no <laughs> my friend friend
Oh, maybe.
น่ารัก
<laughs> Ah, I don't know.
Oh, you don't know?
Friend friend we friend.
Oh, you are. You are Thailand stars celebrity?
No, I'm I, I'm I'm not no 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 no.
Ah, no, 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 no.
Oh my god, two point six million followers.
เออ
Hi.
嗨，
Hi.
I
我靠，家人们，
Only my
안녕하 세 요。
Thailand power. 안 녕
帮我
my friend.
하세
打一场好不好？
萨瓦迪，萨瓦迪。
这是她男朋友哎。
อืม
哦，对，她她男朋友很红的，
아,
อืม
汉文加油啊！
好没有钱啊，好没有钱啊！
เย้
頑張って，fighting！
ไว้อืมขอแน่เก๊กหล่อครับผม
Only Charlie Magic. Everyone, tap the screen, please.
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ